แล้วสามีเขาก็ออกค่าน้ำค่าไฟนะคะ ทั้งหมดทั้งหมดในบ้านเนี่ยคือเขาเป็นคนดูแลทั้งหมดนะคะ คือนุ้ยไม่ต้องจ่ายแม้แต่แดงเดียวนะ เวลาซื้อของเข้าบ้านเนี่ยนุ้ยก็อยากจะช่วยแบ่งเบาเขานะคะ นุ้ยบางทีนุ้ยก็จ่ายเองเลยโดยที่แบบเออนุ้ย offer ให้สามีว่าเออเดี๋ยวนุ้ยจ่ายเองไม่ต้องจ่ายเพราะนะคะ ก็คือออกไปทำงานหาเงินส่งเสียให้ทางบ้านนะคะ อย่างนุ้ยเนี่ยก็ส่งเสียเงินให้กับทางบ้านโดยจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะ แล้วก็ส่งเงินให้น้องสาวเพื่อที่จะดูแลพ่อนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็มีคุณค่าในตัวเองนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟ ค่าน้ำค่าเช่าบ้าน
ค่าซื้อของเข้าบ้านนะคะ หรือแม้ว่าใครจะบวชงานแต่งงานศพเนี่ย เราเป็นคนมีค่าค่ะ <laughs> ค่าเยอะแยะเลยนะทุกคน
ก็ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ทำงาน แล้วก็พยายามเก็บเงินเยอะๆนะคะสำหรับตัวนุ้ยเองเนี่ยนุ้ยไม่มีลูก ไม่มีลูกก็ต้องเก็บเงินเยอะๆเอาไว้แบบจ่ายค่าพยาบาลมาดูแลเราหรือว่าจ่ายมีเงิน support ตัวเองยามแก่เฒ่า เพราะว่านุ้ยไม่มีลูกนะคะ ดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าไม่มีลูกนะคะแล้วทำงานเมืองนอกนะคะ มีสามีเป็นฝรั่งเนี่ยต้องมีเงินโอ้โหล้นหลามโดยที่แบบไม่ต้องทำงานไม่ต้องออกไปผจญภัยทำงานหาเงินมันไม่ใช่นะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคน Nui Davis นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวของที่ไปซื้อจากคอสโก้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 13 มิถุนายนปี 2566 นะคะ นุ้ยอยู่ที่อเมริกาค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวว่าไปซื้อของอะไรเข้าบ้านมาบ้างนะคะ นุ้ยกับสามีอยู่กัน 2 คนนะคะ ไม่มีลูกดังนั้นเนี่ยอาหารการกินอาจจะซื้อไม่เยอะเหมือนครอบครัวที่เขามีลูกๆกันนะคะ เราอยู่กัน 2 คนส่วนมากเนี่ยอาหารที่ซื้อเนี่ยก็จะเป็นของที่กินเป็นประจำนะคะ อย่างเช่นข้าวสารเนี่ยนะคะข้าวสารเนี่ยนุ้ยก็ซื้อเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เป็นถุงใหญ่ เดี๋ยวนุ้ยจะมาบอกราคานะคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นุ้ยอยู่ที่รัฐจอร์เจียนะคะ แล้วของไปซื้อที่คอสโก้เนี่ยมันเหมือนเป็นของที่เขาขายเหมือนราคาส่งเป็น wholesale คล้ายๆกับแมคโครที่ไทยอะเนาะที่ซื้อของเยอะๆแล้วมันก็จะได้ลดราคานะคะ แต่ถ้าถามนุ้ยว่าจ่ายเป็นค่าบริการรายปีให้เขาแล้วเนี่ยไปซื้อของที่นี่คุ้มไหม คิดว่าคุ้มสำหรับที่เป็นครอบครัวถ้าหากว่าครอบครัวใหญ่นะคะ คุ้มนะคะ ซื้อกระดาษทิชชู่เยอะๆ หรือว่าซื้อน้ำยาซักผ้า ยาสระผมเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยคิดว่าคุ้มนะคะ ถ้าหากว่าซื้อในปริมาณเยอะๆ แต่สำหรับนุ้ยกับสามีเนี่ยอยู่กันแค่2คนอาจจะไม่คุ้มนะคะ ไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ก็ เป็นสมาชิกเอาไว้ เพราะว่ามันสะดวกนะคะ แล้วก็บางทีมีของที่เราอยากซื้อนะคะ แล้วมันใกล้บ้านเนี่ยก็สะดวกดีเหมือนกัน ก็เลือกจ่ายค่าสมาชิกที่เป็นราคา ถูกที่สุดนะคะ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรค่า member หลากหลายราคาก็เลือกดูสำหรับคนที่อยู่ที่อเมริกาก็ลองไปดูที่ Costco ได้อะ เดี๋ยวนุ้ยมารีวิวนะคะว่าวันนี้เนี่ยซื้ออะไรไปบ้าง อ่ะมาดูกันอย่างแรกเลยเอาของหนักก่อนนะคะ นี่คือข้าวสารนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิยี่ห้อ ช้างนะคะ หรือว่าไทยหอมมะลิ Jasmine Rice นะคะ อันนี้เนี่ยซื้อมาแล้วหนึ่งครั้งครั้งที่แล้วนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าหากว่าหุงข้าว ต้องพยายามใส่น้ำไม่เยอะนะคะ ถ้าหากว่าใส่น้ำเยอะเนี่ยข้าวแฉะ ถ้าเป็นข้าวแฉะคิดว่าน่าจะเป็นข้าวล็อตใหม่นะคะ ใครมีความรู้ก็ลองคอมเมนต์คุยกับนุ้ยดูนะคะ บอกได้ว่านุ้ยพูดผิดหรือว่าพูดถูกนะ เพราะว่านุ้ยซื้อข้าวมาหลายยี่ห้อมาก เคยซื้อที่ข้างนอกที่เป็น Asian market นะคะ ยี่ห้อผู้หญิงสามคนนะ Three Lady นั้นก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็ซื้อของตาฉัดทองก็มีนะคะ Golden อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้ แต่อันนี้เนี่ยซื้อมาสองครั้งก็คิดว่าใช้ได้ที่ซื้อเพราะว่าราคามันถูกมากนะคะ ราคาอยู่ที่ถุงนี้นะคะ ก็ประมาณกี่กิโลนะ ถ้าเป็น กิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13 เออ11กิโลครึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเขียนไว้ข้างถุงเนี่ย25 พาวนะคะ 25 พาวนุ้ยเอาไปคิดในคำนวณใน Google เนี่ยจะอยู่ที่ 11กิโลครึ่งอยู่ที่ราคา 17ดอลลาร์99เซนต์สำหรับข้าวหอมมะลิ ถุงนี้นะคะ 11กิโลกรัมครึ่ง ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 612 บาทนะคะ อันนี้นุ้ยคิด rate ในราคาอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย1ดอลลาร์34 บาทนะคะ ก็คือ1ดอลลาร์เนี่ยเราได้เงินไทยประมาณ 34 บาทได้ประมาณนี้นะ ลองดูใน อินเทอร์เน็ตดูว่าอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 34 บาทนะคะ ก็ถุงนี้ก็ประมาณ 612 บาทไทยนะคะ ต้องพยายามใส่น้ำไม่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะข้าวแฉะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินข้าวแฉะก็ใส่น้ำน้อยๆเอานะคะยี่ห้อนี้ใช้ได้อยู่ เนี่ยนะคะ อันนี้ข้าวหอมมะลิหนึ่งถุง ก็ซื้ออ้าว อ่ะขนมอ่ะนี้นะคะบราวนี่ อันนี้เป็นบราวนี่ที่เขาบรรจุใส่ถุงนะคะ ข้างในเนี่ยนะคะ มีทั้งหมดกี่อันเขาบอกไหม อ่ะ ไม่เห็นนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ถุงนี้ แพ็คนี้นะคะบราวนี่ ดูราคาช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะทุกๆคนบราวนี่อยู่ที่ประมาณ6ดอลลาร์99เซนต์นะคะ อยู่ที่ประมาณ238 บาทบราวนี่อันนี้ก็สะดวกแกะกินทีละอันได้นะคะ238 บาท มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ ถ้าเรียกก็อาจจะเป็นมะเขือเทศราชินีนะคะรูปทรงแบบนี้นะคะ แพ็คนี้นะคะ tomato grape นะคะ grape tomato อยู่ที่ประมาณ4ดอลลาร์69เซนต์4ดอลลาร์69เซนต์ก็ประมาณ160 บาทได้ ต่อมาเป็นมันนะคะ มันฝรั่ง เป็นมันหวานนะคะ sweet potato นะคะ อยู่ที่4ดอลลาร์89เซนต์ อันนี้4ดอลลาร์89เซนต์ก็อยู่ที่ประมาณ167 บาท อันนี้ก็จะเอามาทำเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็เอาใส่เครื่อง air fry รสชาติอร่อยนะคะ เราก็ใส่แบบเกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็หั่นก่อนล้างทำความสะอาดหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นคล้ายๆเฟรนช์ฟรายนะ แล้วก็ คลุกเคล้าด้วยผงปรุงรสที่เราชอบนะคะ เมื่อวานเนี้ยก็ใส่เป็นผงปาปริก้าไปปาปริก้าว่ะ <laughs> ใส่ผงปาปริก้าสีแดงๆนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย นะคะ เพราะว่าสามีนุ้ยเนี่ยอยู่ในช่วงควบคุมอาหารนะคะ กินเกลือไม่ได้เยอะกินได้ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นมันหวานก็เลยจะเอามาทำให้สามีนะ นี่บอกราคาหรือยัง Sweet Potato อยู่ที่4ดอลลาร์89เซนต์นะคะ4ดอลลาร์89เซนต์ก็167 บาท อ่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ของสามีนุ้ยนะคะ เป็น วิตามินนะคะ หรือว่าวิตามินของผู้ชายที่อายุ 50 บวกนะคะ 50 บวกขึ้นไปก็คือ 50 ปีขึ้นไป ก็จะเป็นพวกสารอาหารวิตามินต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ย ราคาดีนะคะ ถ้าหากว่าซื้อพวกวิตามินหรือว่ายาหรืออะไรที่คอสโก้เนี่ยราคาดีนะ อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 19ดอลลาร์99เซนต์นะคะ ก็ประมาณ 680 บาท 680 บาทสำหรับผู้ชายนะ คิดว่าเดี๋ยวถ้ากลับไทยสมมุติถ้าได้กลับไทยก็จะซื้อไปฝากพ่อนะคะ แล้วก็เอาไปอาจจะซื้อไปฝากลุงนะคะนี่ อันนี้นะคะ ที่คอสโก้เนี่ยพวกยาวิตามินนะคะ พวก ของที่เป็นลักษณะวิตามินเนี้ยจะราคาดีไม่แพง อันนี้เป็น half and half half and half ก็จะเป็นคล้ายๆครีมเทียมนะคะ ก็จะเอาไปใส่ใน Thai tea หรือว่าเอาไปใส่ในชานมนะ half and half นี้อยู่ที่2ดอลลาร์9เซนต์นะคะ ก็ประมาณ 71 บาทได้ ต่อมาเป็นมะม่วงข้างหน้าเลยค่ะนี่ มะม่วง มี 6 ลูกนะคะ อันนี้เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ ให้มันแบบหวานฉ่ำนะ ให้มันแบบสุกกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ก็จะเอาไปทำข้าวเหนียวมะม่วง ก็จะอยู่ที่ mango นะคะ อยู่ที่ประมาณ8ดอลลาร์99เซนต์ก็ประมาณ 306 บาท 6 ลูก เดี๋ยวต้องลองดูนะคะว่ามัน เฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมทุกคนนี่ ท่าทางน่าจะได้เรื่องอยู่ น่าจะอร่อย แล้วก็ถัดมาก็เป็นมะม่วงอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงคล้ายๆของเม็กซิกันหรือว่าของฝั่งสเปนอะไรประมาณนี้นะ6 ลูกนะคะ อันนี้เห็นมันเขียวๆเนี่ย กดดูแล้วนิ่มนะทุกคน ถ้าหากว่าอยากกินแบบ มะม่วงดิบหายากนะแถวเนี้ยแถวบ้านนุ้ยหายาก มะม่วงนี้อยู่ที่7ดอลลาร์99เซนต์หรือว่าประมาณ272 บาทนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน มันก็มีลูกแข็ง หวังว่าปอกเปลือกออกมาแล้วเนี่ยมันจะยังเขียวอยู่นะ เพราะว่าบางทีอยากกินยำกินอะไรนะ แต่ว่าถ้ากินสุกก็อร่อย ทุกคนสุกก็อร่อย ใช้ได้ ถัดมา เป็นแซลมอนค่ะ แซลมอนนี้เดี๋ยวต้องรีบรีบรีวิวจะได้เอาเข้าช่องนะคะ ช่องแข็งช่องอะไรนะ อันนี้แซลมอนนะคะ แซลมอนอยู่ที่26ดอลลาร์27เซนต์หรือว่าประมาณ918 บาท 918 บาทนะคะ ประมาณ2พาวกว่าๆนะคะ ก็ ชิ้นประมาณนี้ ใหญ่นะคะ ใหญ่1ฝ่ามือ2ฝ่ามือ3ฝ่ามือ4ฝ่ามือ5ฝ่ามือนุ้ยขนาดใหญ่ เดี๋ยวนุ้ยก็จะทำการหั่นนะคะ ตัดแบ่งๆ แล้วก็เอาใส่เป็นถุงซิปล็อก แล้วก็แช่ช่อง freeze จะได้กินได้นานๆ แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้ง อันนี้เป็นกุ้งขาวนะคะ เดี๋ยวเข้าแช่ช่อง freeze นะ เดี๋ยวมัน จะเสีย กุ้งนะคะ กุ้งถุงนี้นะคะ กุ้งขาว shrimp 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 อยู่ไหนอะ shrimp อยู่ที่39ดอลลาร์99เซนต์หรือว่าประมาณ 1,360 บาทนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าตู้แป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวมันจะเสียไม่อะไรหรอก เข้าฟรีซไปเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกๆคนของที่ซื้อมาทั้งหมดรวมแล้วในวันนี้ก็คือ 4 144 ดอลลาร์นะคะ 88 เซนต์อันนี้คือรวมภาษีแล้วภาษีคือ 5 ดอลลาร์นะคะ 5 ดอลลาร์ก็ประมาณ 170 บาทที่ต้องเสียภาษีที่ซื้อของนะเนาะรวมทั้งหมดก็คือ 144 ดอลลาร์ 88 เซนต์หรือว่าประมาณ 4,930 บาทนะคะ ซื้อของในวันนี้ ก็ประมาณนี้นะทุกคน นุ้ยก็ ซื้อของจ่ายเงินนะคะ ก็คือช่วยสามีจ่ายด้วยนะคะ แล้วก็บางอย่างที่สามีเขาจะซื้อเนี่ยเขาก็จะให้เงินสดนุ้ยมาด้วยนะทุกคน บางทีนะคะ การใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ย บางครอบครัวเนี่ยสามีอาจจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย แต่ว่าสำหรับบางครอบครัวนะคะเขาก็อาจจะช่วยกันจ่ายช่วยกันดูแลนะ แต่ตัวนุ้ยนะคะกับสามีเนี่ยสามีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะดูแลนุ้ยนะคะ ก็จะจ่ายค่าอย่างเช่น ค่าประกันสุขภาพนะคะ Health Insurance เนี่ยที่ต้องจ่ายเกือบ 400 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ถ้าตกเป็นเงินไทยก็ 43,000 14,000ต่อเดือนน่ะทุกคนที่ต้องจ่ายค่าประกันสุขภาพให้นุ้ยทุกเดือนนะ ถึงแม้ว่าสามีนุ้ยเนี่ยจะเกษียณอายุจากการทำงานราชการนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใช้ Medicare อยู่นะคะ เขาก็จ่ายในส่วนของเขาเนี่ยไม่เยอะเพราะว่าเขาเกษียณแล้วเขาได้ benefit ได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นนะคะ แต่เขาก็ยังต้องจ่ายให้เมียเขานะคะ เป็นค่าประกันสุขภาพด้วย ซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกนะทุกคน เวลาเกิดเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่แพงเหมือนกับที่เราไม่มีประกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีประกันเนี่ย อันนี้ก็แย่นะคะ จ่ายแบบ <laughs> แพงหาหมอครั้งหนึ่งก็แพงนะคะ อาจจะ100กว่าดอลลาร์ที่เป็นค่าเฉพาะพบหมอ ก็100กว่าดอลลาร์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวมีประกันสุขภาพไว้ก็ดีนะคะ แล้วสามีเขาก็ออกค่าน้ำค่าไฟนะคะ ทั้งหมดทั้งหมดในบ้านเนี่ยคือเขาเป็นคนดูแลทั้งหมดนะคะ คือนุ้ยไม่ต้องจ่ายแม้แต่แดงเดียวนะ เวลาซื้อของเข้าบ้านเนี่ยนุ้ยก็อยากจะช่วยแบ่งเบาเขานะคะ นุ้ยบางทีนุ้ยก็จ่ายเองเลยโดยที่แบบเออนุ้ย offer ให้สามีว่าเออเดี๋ยวนุ้ยจ่ายเองไม่ต้องจ่ายเพราะว่าสามีเขาก็ต้องจ่ายของค่าบ้านค่าต่างๆ เนี่ยนะคะเขาก็ดูแล โดยที่บ้านนี้เนี่ย สามีนุ้ยก็ซื้อนะคะ แต่ว่าชื่อเนี่ยก็เป็นชื่อของสามีแล้วก็เป็นชื่อนุ้ยด้วยนะคะ แต่ว่าบ้านเนี้ยก็ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าใช่ไหมทุกคนก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟสามีนุ้ยเขาก็ดูแลอยู่แล้วอย่างเงี้ย ค่าน้ำมันรถเขาก็เป็นคนจ่าย ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเราออกไปทำงานงกงกงกใช่ไหมคะ หาเงินได้ แล้วเก็บอย่างเดียวนะคะ มันก็ไม่ใช่การใช้ชีวิตคู่เนี่ยก็คือ ก็ต้องช่วย เหลือกันนะคะ บางส่วนเราก็ต้องช่วยเหลือกัน แต่สามีเขาก็บอกว่าทำงานได้ก็เก็บเอาไว้ ซึ่งนุ้ยเนี่ยก็รู้สึกว่าการออกไปทำงานข้างนอกบ้านอ่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยมีคุณค่าในตัวเราเองนะคะ ก็คือออกไปทำงานหาเงินส่งเสียให้ทางบ้านนะคะ อย่างนุ้ยเนี่ยก็ส่งเสียเงินให้กับ ทางบ้านโดยจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะ แล้วก็ ส่งเงินให้น้องสาวเพื่อที่จะดูแลพ่อนะคะ ก็ส่งให้ทุกสัปดาห์ แล้วยังถ้าหากว่ามีอะไรขาดเหลืออย่างเงี้ยนุ้ยก็สั่งของออนไลน์ของกินของใช้นะคะ เหมือนสั่ง ตามที่เขาไลฟ์สดนะแล้วนุ้ยก็สั่งของกินของใช้ไปให้ที่บ้านส่งให้ที่บ้านเนี่ยเป็นประจำถ้าหากว่าน้องสาวมีขาดเหลืออะไรเงี้ยเขาก็จะส่งข้อความมาขอเพิ่มนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ มีคุณค่าในตัวเองนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟ ค่าน้ำค่าเช่าบ้าน ค่าซื้อของเข้าบ้านนะคะ หรือแม้ว่าใครจะบวชงานแต่งงานศพเนี่ย เราเป็นคนมีค่าค่ะ <laughs> ค่าเยอะแยะเลยนะทุกคนดังนั้นเนี่ยก็ สู้ต่อไปนะคะ ก็ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ทำงาน แล้วก็พยายามเก็บเงินเยอะๆนะคะสำหรับตัวนุ้ยเองเนี่ยนุ้ยไม่มีลูก ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยใครจะมาดูแลเรา ถึงแม้คนที่มีลูกลูกบางคนเขาก็ยังไม่ดูแลพ่อแม่เขาเลยดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปหวังให้ใครมาดูแลเรา ก็ต้องเก็บเงินเยอะๆเอาไว้แบบ จ่ายค่า พยาบาลมาดูแลเราหรือว่าจ่ายมีเงิน support ตัวเองยามแก่เฒ่า เพราะว่านุ้ยไม่มีลูกนะคะ ดังนั้นเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าไม่มีลูกนะคะแล้วทำงานเมืองนอกนะคะ มีสามีเป็นฝรั่งเนี่ยต้องมีเงินโอ้โหล้นหลามโดยที่แบบไม่ต้องทำงานไม่ต้องออก ไปผจญภัยทำงานหาเงินมันไม่ใช่นะทุกคน อยู่เมืองนอกบางคนเขาทำงานหนักหนัก กว่าอยู่เมืองไทยนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากให้มองแบบ มองกลางๆนะว่า ทุกคน มีชีวิตมีทางเดินที่แตกต่างกันขอให้มองเป็นรายบุคคล คนรวยเขาก็มีไม่ต้องทำงานมีเงินใช้นะคะ แต่ว่าสำหรับนุ้ยเนี่ยนุ้ยก็ต้องทำงานอย่าคิดว่าโอ้โหแบบอยู่เมืองนอกเงินคนแบบเยอะนะคะแล้วก็ เหมือนแบบคงหยิบยืมได้อะไรประมาณเนี้ยแต่นุ้ยอยากบอกเลยว่านุ้ยเนี่ยก็ต้องดูแลครอบครัวนะคะ อยากเหมือนว่าอยากให้ทำความเข้าใจนะว่าอยู่ที่นี่ก็ต้องทำงานใช้ชีวิตคล้ายๆอยู่เหมือนเมืองไทยนั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้ จะมารีวิวของก็คุยซะยาวเลยทุกคนต้องขออภัยด้วยนะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ช้อปปิ้งอะไรมาบ้างก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ก็ลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ของมันจะเน่าซะก่อนเดี๋ยวเอาแซลมอนนะคะ ไปหั่นหั่นแล้วก็เข้าตู้เย็นนะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นคนมีคุณค่า <laughs> ค่ามากมายเลยค่านู่นค่านี่